นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่นการุณจากแฟ
กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวเขตเทศบาลตำบลสะแกอำเภอสตึก
น
จังหวัดบุรีรัมย์วันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม
หายวังเวง
2564 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลสะแก
เมื่อแฟนเพลง ให้กำลัง
โปรดเลือกนายบพิตรกาแก้วหรือบานเบอร์ 12 เบอร์ 12 เบอร์
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
12 เบอร์ 12 ผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลตำบลสะแกเขต 2 นายบพิตรกาแก้ว เบอร์ 12 ส่วนหนึ่งของชีวิตอุทิศเพื่อสังคม เป็นลูกพ่อเชยแม่สังวานกาแก้ว เป็นลูกเขยคุณครูประกาศิษย์คุณครูเกศสุดาอัมภัยพิษขอโอกาสรับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลสะแกเขต 2 โปรดเลือกนายบพิตรกาแก้ว หรือบานเบอร์ 12 เบอร์ 12 เบอร์ 12 คนรุ่นใหม่เข้าใจคนรุ่นเก่าชัดเจนโปร่งใส
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
เรียกใช้ว่องไวตั้งใจพัฒนานโยบายเร่งด่วนขยายพื้นที่ไฟฟ้าและคลองส่งน้ำหนองน้ำต้องเชื่อมต่อกันมีประตูเปิดปิดน้ำเปิดน้ำเพื่อรับน้ำตอนน้ำมูลขึ้นและปิดน้ำตอนน้ำมูลลงส่งเสริมวัฒนธรรมและประเพณีอันดีงามส่งเสริมการศึกษาและกีฬาต้านภัยยาเสพติดขอโอกาสรับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลสแกเขต 2 โปรดเลือกนายบพิตรกาแก้วหรือบานเบอร์ 12 เบอร์ 12 เบอร์ 12 จริงจังจริงใจพร้อมแก้ไขปัญหาทำนุบำรุงศาสนาสร้างความปรองดองสมานฉันท์ความสมัครสมานสามัคคีในชุมชนมีทุกข์ร่วมปรึกษามีปัญหาร่วมแก้ไขใส่ใจทุกปัญหามุ่งมั่นพัฒนาโปรดเลือกนายบพิตรกาแก้วหรือบานเบอร์ 12 เบอร์ 12 เบอร์
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
12 อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม 2564 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลสะแกเขต 2 โปรดเลือกนายบพิตรกาแก้วหรือบานเบอร์ 12 เบอร์ 12 เบอร์ 12 28 มีนาคมเข้าคูหากาเบอร์ 12 เบอร์ 12 เบอร์ 12
อยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใครใคร